คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
มาแม่ เอาเลยเด้อ
อืม
เอา
คือเพิ่งเป็นว่าพะวืพะวืพะบาเลย
เอาเลยบ่จั่งซี้
เอาเลย
เอาอีกไหม
ข้อยก็งงล่ะ
คอมเมนต์พะโล เดี๋ยว คอมเมนต์พะโล
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืม
ติงสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ตัวสี่ต่ำ ยิงแดงกันนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โทษเราบ่ บ่ได้ในโทษโทษเอง
สี่เอียว
อย่างมันมาโทษเพื่อกัน
อิหยังเนี่ย
หาสามสองกับสามสองของตัวหนึ่งลักษณะ
ของไผนี่
สามสองห้าใบ
ของเจ๊บ่
เจแล้วนะ
สามสองห้าใบ
ของเจ๊เหรอ
ไป
อืม
แค่นี้แหละ
หาสามสองนี่สิบใบ
อุ
อืม้
ย
คอยไล่ไปเลยไล่แบบฉลาดฉลาด
สี่
ของเอียวกะ เอาแตาหายเอา
สองเอี้ยวบ่
อืม
ไล่มาเลยแบบฉลาดฉลาด เอาเลยวันเดอร์
เจ๊บ่มามาเขาเอาต้มให้
อืม
มีหลายอยู่เด้เขาซื้อมาตุนไว้
อืม เขามักพะโล้เบาซื่อๆอืม
เอาไม่ค่อย
ห้า เอียว
เฮ้ย
เอียวนั่นคอยไล่แบบฉลาดฉลาด
เฮ้ย
เรียบร้อย
ฮะ
อืม
บ่มันมามารสสมมันรสอันนั้น กินบ่ได้ต้มให้
หาตำ
อันนี้เขาเจ้าหรือเจ้าเดียวกัน
กินบ่ได้ต้มให้
อืม
ของข่อยผู้เดียวล่ะ
โอเค
ข่อยลงหาสี่เอียวต่ำเอียวข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พระเอกกับบริการ
ลองมือลองเธอ
เอามาบ่
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
บ่
รสสมเด้อ
เก้าสิบ สี่หมื่น
ไม่เป็นไร
พอนั้นก็ได้เด่นมันก็อยากนะสัตว์
สี่หมื่นเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เรียบร้อยผมคอยกิน
พี่นึง
หนึ่งสองสาม
หมู่ถือหวยเขาซื้อมาให้แพ็ค
เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
ซื้อมาฝาก แซ่บแซ่บ
อืม
เส้นมันเสียไปดอก
หนึ่งหมื่นสองหมื่นสองหมื่นห้า
แต่ก๋วยเตี๋ยวบ้านข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เส้นมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใส่น้ำลายคนว่าเจว่ามันลวง
อีกหนึ่งหมื่นบาท
มันเส้นเข้มข้นกว่านี้อีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
ยางหาตำบ่ หาตำ
เนี่ยกันบ่เต็งหาเพื่อนบ่คะ
เต็งหามา มึงเมิน
นี่เต็งแม่นเนาะเจ๊เนาะ
อืมแม่นกำลังแม่นเนี่ย
แม่นบ่เจ๊
แม่น
อืม
เดี๋ยวสิลงน้ำเด้อเจ๊นะ
อืม บ่ลงกันดอกมันบ่อยาก
อุ้ย
บ่ม่วน กินเองมันบ่ม่วนกินเงินตัวเอง ทั้งกินทั้งอยากคักเลย
แล้วเหรอบ่
เด่นแน่ดิแน่
ใบสอง มันเดี๋ยว
อืม น่าเห็นว่ากระสวมกันเนาะ
อืม
สี่ต่อไปใส่สองต่อเอาเลย
อืม เอาแม่ไปอีก
โอ้ย
หกสามหน่วยพุ่นแหล้ว
เอาแม่
เอามากักหาสิ
ก็ขาสี่
อืม
ได้ลงมาใส่ตามเบิด
ตัวสี่สอง
อ่ะอันนี้ไม่ได้จองตอนบ่
อืม โอเคเบิดเท่านั้นแหละ แทงเอี่ยวกำก่อน ชี้ตามชี้เอี่ยวก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มักสี่
สวัสดีเจ๊
มักสี่ บ่อิ่มแล้วไปเด้อ
เบิ่งเด้อบัดเด้อ
อืม
เบิ่งเด้อสิตัวกันบ่ ตัวหูนี่ก็ไปหาลาดเดิมพันได้เด้อ
ปล่อยบ่
คนมือสวยเออ โอ้
หกห้า
ยบ่มีจักโต เจ้เจ้าโดนข่อย
บ่หยัง
ห้อยข่อยกักหาซี่เด้เจ้าบันไดมาต่ำเด้
บ่ถือ
อืม
จังได
แม่นสามปึก
บ่ถือจังไดนี่ ตอนนี้แหละนี่ก็ข่อยสิได้นี่
บ่
บ่แม่นว่าเพิ่นยากบ่
ข่อย
หก
ถือเด้อ
อยากบ่ถือ
บ่มี
เออ
ทุกคน
อืม
นี่เด้อเจ้เด้อเจ้าต้องจ่ายข่อย
เห็นแต่ไปเดิมพันได้บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อายกไว้กันละมั่งแม่ยัง
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
มีแต่หนามมัน
เดิมพันจังไดขันเจี๊ยบ่ไหลลงมาเจ้าเสร็จข่อยละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามหมื่น
สามหมื่นสี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นเป็นหกหมื่นหกหมื่น
แปดหมื่น เป็นหกหมื่น
หกหมื่นทั้งเบิดล่ะ เจ้าต้องจ่ายข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอ้ยเนี่ยก็ไปตีหกหมื่นเจ็ดหมื่นบาท
แปดเก้าสิบ
กักหาซี่เด้อ
เดี๋ยวหาสองดอกคือ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เจอหาสองดอก กักหาซี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใจได้ทุนคือดีนะบอล ออก
นี่
หนึ่ง
เต็มๆเนาะ
ไง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่ไง
หกหมื่น
โอ้ยเดี๋ยว
เนี่ย
เจ้าตูดมันอะเราจะกินผู้เดียวแล้วนะ
อืม
ตูดไปโลดนี่ก็มันสิเฮียนี่หมดสิมาในบ้าน
เอาป่ะเนี่ย งามๆเลย
ดังเสียงแก้วแก้วซีบ่
งามๆเลยมันจะ
อีกคือก็ ดังแห้งๆสิล่ะ ซี ยู
See you again.
เชื่อไอ้
ดังโป๊กโหลดสี่กับหก
มึงหนึ่งกลางนั่นน่ะติ
บ่แม่นบ่หันดัง แกรก โอ้ตำเอียวบ่เอาหรอกข่อยสิเอาทั้งพี่
เดี๋ยวไปยานนี่
อันนี้อิหยังนี่ นี่บ่
นั่นแหละเออ มันต้องขอสรุปแล้ว
มันตุกคอ
อืม
สองใบ
อืม
สองใบ
อืม
สองใบ
อืม
หนึ่ง
สิบใบอย่างละสิบเอาทำไม
สองสาม เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
ยิงแดง ตัวนี้
มาไป
อ่าสี่เอียว เบิ่งนะเจ้ามือไปใส่นอบาดเนี่ย คือว่าอันนี้ซะก่อน
เออ เอ้ย
เปิดเลยจ้า ทำมือมาแล้ว
จะมือของห้องน้ำก็เป็นมานี่
เอ้า
สี่มัน
คนเนาะ
มาสองเม็ดบอบาด บอกแล้ว
สองบ่มีเนาะ ตัวตัวเองเอาสี่เป็นตา สิบใบ
บอกแล้วว่ามาสองเม็ดบอ
จึบจึบจึบ
มียังบ่ยังเท่านั้นทั่วติ
จึบ
ยิบยังอยู่น้ำมือเปื้อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วเดี๋ยวพามาชูให้
สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
กระดาษที่สุดอยู่
เอาอีกไหม
เก้ายี่สิบอ่ะ
ทำไมเจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ข่อยว่าสิเอาตำเอียวแล้วไปใส่ตำซีเจ้าบ่หั่น
เกือบ
หนึ่งสองสาม
เกือบแล้วข่อยสิได้กำไรหลาย
เออเจ้าสิได้หลาย
ได้หลายกว่าเก่าเลยเนาะ
สอง
สองอีกสองหมื่น
สิบสามหมื่น
สามหมื่น
เท่าไหร่นะติงสี่
สามหมื่นแล้วอีกหมื่นหนึ่ง
เท่าไหร่
เนี่ยติ่งสีสองดอกก่อน
เท่าไหร่เนี่ย
สี่สี่สองหมื่น เอ้ยหมื่นห้าบ่
สองหมื่น หนึ่งสองสาม
ลืมแล้วไหม
ไปเข้าห้องน้ำไหมล้างมือในห้องน้ำ
เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าห้า
หมื่นห้า
สามหมื่น
ได้สามหมื่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคมีแยกกันไหม
อืม ฉันไม่อยาก
บ่มีหรอก
ที่จะบอก จะอยากแต่เมื่อย
มีแต่จะบอกมาเด้อ
เมื่อยว่ะเนาะ เมื่อยได้
เจ็บ
มีแต่ปอบแต่อยาก โอ้ตัวนี้กินกอมโดดอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เลื่อนแล้ว กินก๋อมกินก๋อม
เจ็ด แปดเก้าสิบ เต็งเอานี่แหละ
ตอนนั้นออกหาเอียวเอียว ห้าเอียวเอียวห้าต่ำ แต่ว่าห้าห้าเอียว อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาซ้ำละซ้ำนี้ละ ห้าเอียวเอียว อิหยังน่ะอิหยังนี่
ห้า สามสอง
สามสอง
โอ้ เอียวเดียว
ได้ไปเลย
ตับ สามสองสามใบเด้อ
อืม
เบิ่งได้มันเด้อเจ๊เด้อ
เอา หกมาจากสองดอก
มาแล้ว
ออกมาแล้ว บ้ามันจะต่ำ
เฮ้ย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 
สามสอง
โอ้ยโดนสามสองอีหลี ได้สามใบ
เฮ้ยเฮ้ยยามไหนมันเสียว่าใส่
<laughs>
ก็
ว่าเป็นหยัง
เฮ็ด
มาเดียวดอกมันที่ได้ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สู้
ข่อยขาดทุนของข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ต่ำ หอยสิบบาทเจ้าสิบบาท
เออ
แปดเก้าสิบอ่ะ
เนี่ยเอา เอาเนี่ย
อืม
สองใบได้หมื่นแปดไอ้สามใบหมื่นแปดเหลือสองพันสามข่อย
จะมือ
นะ
ออดหลอด
จะมือได้อยู่จะมือ ให้กินน้ำแน
โอ้พระเอกพระเอกพระเอกกับเจไปนั่งคู่กันคือคือได้เหรอ
่
ไอ้
อุ่นเนาะ
ถ่ายรูปใส่ล็อกเก็ตบ่
มันมันออกฟองสอดมั้งหัน
บอกเนาะเอียวบมาก็ออกสองสองอัน แต่มันเอียวมาตัวหนึ่งนี่ใครก็สิเซ็ตอยู่
ปรึกษากันอย่างจกตากันนั่นล่ะ
หนึ่งสองสาม
ป้าบ
เนาะเนาะเด้อเนาะ
สี่ห้า หก
เออ
เจเนาะ
เนาะเนาะเออถือเขียวครับ
นั่นนั่นเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คู่ปรับกัน
นั่งใกล้กัน
เดี๋ยวอยู่ตัวหนึ่งจะไปใส่ เหลือที่อยู่ตัวหนึ่ง
มันสิมาหานี่แหละ
โอ้ย เต็งห้าเต็งหกแล้วกักสี่ต่ำ
โอเค
เออ
ตัวนั้นมันตัวต่ำเอี่ยวเลยนะตัวต้นอ่ะ
เออ
อืม กักสี่ต่ำตัวต่ำเอี่ยว
รู้เรื่อง
เบิ่งสี่
กับสี่ต่ำดิไล่ลงต่ำไปเลยมันจบเลย
รู้
อืม
กับหกค่ะ
เรื่อง
หกค่ะกับสี่
ขอกักซีตามนี้เลยเนี่ยสองอันเนี่ย
โอ้ไล่ลงต่ำไปเลย
โอเค
โอเค
เป็นบาที่คุณดีวะเนี่ย
เอากำไรจะเอากำไร
เอี่ยว
มันมีสี่ มีอยู่
บ้าเรียบร้อยแล้ว สี่เอี่ยววอ
สองเก่า
กักสีตำเลย
สี่เอี่ยววอท่านน่ะเจ้าบ่ได้หยังหรอกนะตัวนั้นกักสี่ต่ำ
ก็ไม่ได้กินแล้ว อืม
กักสีตำไหลลงตำ
สรุปเลยใส่กับอะไรยังจักละ
แต่ว่าเพิ่นสิได้หลายกว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข่อยที่เสียเสียหลาย
ภายใดๆแต่ต้องเก่า
ข่อยที่เสียเสียหลาย
เจ้าบ่ได้หรอก
คนบ่ได้
เท่าใด
เจ็ดแปด
หมื่นห้าหมื่นเท่าใดปึ้ง
สิบอ่ะอันนี้ตามเยอะเด้อ
อืม
ปึ้งไง
เดี๋ยวให้เจ้ามือ ไล่ซะก่อนของข่อยมันน่าสิหมื่นห้า
ยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า
เจ้าลงเท่าไหร่ล่ะ เจ้าลงหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นห้า
อ่า ของข่อยหมื่นห้า
หนึ่ง
ของเจ้าหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเอา หนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้น้ำเจอีกบ่น่ะ
บ่
สี่ห้ายี่สิบ
บ่ได้
ได้น้ำเจ้าพุ่นล่ะ
มันจะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
อืม มาสามหมื่นรวมทุน
อีสามมันลมทุนนะคะ
คือสิต่อยเนี่ยมันหมื่นหาหนึ่งบ่มันบ่เป็นสองหมื่นบ่
หมื่นห้า
มันค่อย
หมื่นห้ากับสามหมื่น
เออ
สามหมื่นรวมทุน
กับสามหมื่นรวมทุนเข้าใจป่ะเนี่ย
ยังสิโอยอยู่
โอ้ยยัง สามหมื่นรวมทุนจ่ายมาโลดอย่าสิเกินหลาย
จ่ายทุนเข้าไปก่อนหมื่นหากระจายกำไรมาอีกหมื่นหา
อืม จ่ายทุนข่อยหมื่นห้าเจ้าเอาไปเต็งใช้เต็งห้าบ่
เต็งห้า
เออก็จ่ายมาอีกหมื่นห้า สามพันตัว พอข่อยเอาเต็งหกเจ้ามากัก
อืม
สีต่ำ
โอเคไหม
นี่แหละถึกแล้ว
ลุง ลุงสาว
อืม
<laughs> นิ่มๆงามๆไปเลยเอาเลย
เอาอยู่บ่เสีย เรียบร้อย ออกสามสามสองตอนนั้น ข่อยจื้อได้คือหยังนี่
ใช่ไหม
อิหยัง
เอามาเต็งต่ำ
ไพ่โบเครือครับอยากเบิดเนาะ
หกเอามาเต็งต่ำ
เนาะเพลงเนาะ
อืม
อยากเบิดเลย
หกว่าเต็งตาม
อืม
อยากเบิดแต่
สามสามสองนั่นล่ะ
เอ้า เขากันไล่ไปพุ่นหมดดิ
แม่นแล้วข่อยจื้อ
อืม
เออ
ได้คือหยังข่อยยักของเจไปสามใบ
อืม
มันออกสามสามสอง
ขอโทษเด้อ
เอาเอาเอาอย่างอันนี้
ต่ำสองกับต่ำสาม
สามสอง
เอาบ่เจ
ฮะ
คันเอาก็เอาคันบ่เอาข่อยสิเอา
เอามาตำคือเก่าเนี่ยเบิดฮะ
โอเค
อืมหกสูงก็ลงมาตำกัน อืม
เบิ่งนำมันเด้อ เดี๋ยวข่อยสิค้านให้ คันเจ้าอยากได้
ว่าเอามาฟังเจ้าสิตัวข่อย
สาม
หก
เยี่ยวมาแล้วกับสอง
ห้า
สาม
เต็มเครื่องข่อยบ่เจ้าบาดเนี่ย
มีคนโทรพอ
<laughs> เต็มเครื่องข่อยบ่ข่อยจื้ออะไรคือหยังเนี่ย
อันนี้ สองต่ำอันนี้เต็งสอง
อืม
นับตามก่อนก็ได้จักปึก
ว่าแล้วกันเพิ่นบอกว่าสิเพิ่นสิตัวข่อย
หนึ่งสองสามสี่
นี่
แปดเก้าสิบอันนี้สิบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ หมื่นหนึ่ง อืม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ช่วยดับด้วย ช่วยดับต่ำนะ สิบ
ก็มือดวกใจบ่ได้จ่ายเพิ่นสองก้อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองหมื่น
สามหมื่น
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาของเจนะ
สามหมื่น
โอเค
จ่ายเพิ่นสองหมื่นก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาไหมเจ๊เดี๋ยวข่อยจะเอาที่หลังเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าว
อีกเอาคือสอง
หนึ่งสอง
เอาอีกหมื่น
หมื่นหนึ่งอีกหมื่นหนึ่ง
สามสี่ เจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
มันสามหมื่นนะคะ อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาไปกินซื่อๆเนาะ
อืมกินดิบกินแดงเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ตำเอี่ยวโอ้ยสองตำ
ตำตำสองของข่อย
อืม
อันนี้ของข่อยผู้เดียวของเจ้านะ
แม่นของเจ้าผู้เดียวของข่อยตำสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าสามห้าสิบห้า
ห้าใบ เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าไป
อืม
สองหมื่นห้าเปิดถึงมือใจ
จ่าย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 
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่
เพื่อออกเลย
เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าอีกห้าพัน หนึ่งสองสามสี่ห้า ไปใจไปปะ
เอามาอีกห้าพันจะสิถือ
เอา
มันสามหมื่นจะถือบ่มันสองหมื่นหาจะถือ
เอาถึงแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองถือละ
สามหมื่นเหรอ อืม
เขาไปได้เบิ่งเนาะ
อืมบ่ได้เบิ่ง
ข่อยนั่งเบิ่งก็จะมาหาหาเรียกว่า
ก็นับถือแล้วล่ะเพื่อความชัวร์
ไปใจห้าห้า
เท่าไหร่เจ๊
อหย่างเท่าไหร่เจ๊
โอ้
ข่อยบ่ได้
ของพระเอก
ของเขาเจ้าของเพิ่นบ่แม่นของข่อย
เดี๋ยว
เขาจะสิ
ข่อยเอาจากเต็งหกมา
หมื่นเดียวหกก็ได้
หกมาหมื่นหนึ่งบ่
สองก้อนอืม
ต้องก่อน
สองก้อนกับของเจ้าของข่อยหมื่นหนึ่ง
เออ เออสี่หมื่น
พะโบไปเวมาเสียเงินสี่หมื่น ว่าคือหยังคนพะโบไปเว
ถูกบ่
ก็แม่นั่นตามาติงสองกับเป็นสี่ รวมทุน
อ้าวแม่นบ่ล่ะ
แม่นนั่นแหละ
ของเจ้ามีบ่
บ่
มีแต่ของข่อยบ่
บ่มี
เขาก็เต็งตามเงินน้ำกันสิไปเสียจังได
เอาเต็งต่ำเจ้าคือบ่เอานำข่อย
เอามันเบิดเลยเด้ข่อยเอามัน
บ่แม่นแหม
บ่เขาบ่ได้เต็ง
ข่อยเอาเต
ข่อยเอามาแล้วนั่น
บ่ที่แรกข่อยเต็งต่ำเท่าใดข่อยได้เต็งอยู่ติต่ำข่อยเต็งสอง
เจ้าที่แรกเจ้าเอาเต้าของข่อยนี่ลงไป
เออ
กับของผู้ใดอีกก้อนหนึ่งนั่น
ก้อนหนึ่งของเจ้บ่
บ่
เจ้ล่ะเว้ย
เออของข่อยได้หมื่นหนึ่ง
แม่นแม่นเอามาติ่งตามเออแม่นอยู่ดอก
สามสี่ห้าหกเจ็ด
เฮ้ย
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
มาไปมามาแหงสั่นเขาสั่นเขา
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาคนละคนละหมื่นคนละสองหมื่น
มาไปมาแหงสั่นเขาสั่นเขา
เอาไหม
เจ้าล่ะ พาข่อย
เฮ้ยคือบ่ขึ้นเสีย
ความจำสั้นอยู่ข่อยจื่อได้อยู่เดะแต่เจ้าจื่อบ่ได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาบาทนี่
เอา
อืมเรียบร้อย
เอามากิน
ปลาทะลุ
หนึ่งสองสามสี่
ฟ้าทะลุกระเต็งสี่คือเก่าอยู่เพอเวอร์อยู่
เอาเลย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เขย่าแรงแทงสี่ สองเม็ด
ห้าสูง
ห้าสูง
แนะนำกันก็ได้ถือจะมือกับสีใจาย
อืม มันไม่เหมือนกัน
สี่สี่เอี่ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็สี่สี่เอี่ยวเนาะ
เรายังอยู่ต่ำอยู่เลย
มาสองเมตรจะจับได้ทีละ
อืม ผมกูจะจับมันซะ
โอ้ยมือไฟ มือไฟอีกแล้ว
แล้วมันไส้แล้ววะ เดี๋ยวเอาไปโดดแล้วจัดให้
มามามาตามทุนหน่อย เอามันนั่นแหละมาอยู่เอี่ยวเดียว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ
สิบใบ
สี่หันให้ดีๆนะติถือบริกินเลย
อืมจะมือหูอยู่นะกักสีดำนี่
จักสีตามติ
คือประกาศสามสูงหรอกตีเต้
อืม
จักไป
สิบ
สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
บอกว่าจะจับก็ยังจับอยู่
เอา มักบ่คือกัน
มาก็คือกันดิ
อืม กันไว้ก่อน อืมไปป้าสีดำ
มาเบิ่งได้อบัดเด้อ สิมีหกมีหาบ่
สี่หายโหลด
ห้า
โอ้ยหาว่าอยู่สอดอยู่ผีบ่ได้ลิ้นตัวนี้
แล้วก็สี่แล้วก็หกเอาจับไป
สี่ห้าหก้
โอ
จะจะมาบอกว่ามาก็คือกัน
เดี๋ยวนะ
ไผสิเสียเอา
เถอะ พระสิเสียพระเอกดิ
พวกตะหกลงต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เต็งห้า
เดี๋ยว
เต็งห้า
เดี๋ยว ข่อยติงซี่แม่นบ่
แม่น
เจ้าซี่ไปหกมันบ่มีผลเลย
เออหายกัน
เจ้าบ่ได้ข่อย ข่อยก็บ่ได้เจ้า แต่ว่าข่อย เดี๋ยว
อันนี้ไปหนึ่งพัน
อันหกสูงพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าให้เจ้ามือจ่ายก่อน
อันนี้จักใบเนี่ย
อาจจะมือ
หนึ่งพันก่อน
อืม
ให้เจ้ามือจ่ายก่อนเดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวจังเคลียร์กัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าว
นี่ โอเค
หกสูงสิบใบ
อืม
หกสูงสิบใบข่อยเอามาใส่
มามาไปเดี๋ยวใส่ให้
เออ
ตามเอวเดียว
เด้อ
เออ
แล้วก็เต็งหกข่อย
ไปทาง
เออข่อยจ่ายในส่วนของเจ้าน่ะ
เต็งหกข่อยอีกสิบใบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้หกสูง
เอามา ได้
หกสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เต็งหก
เต็งหกข่อยเสียซ้ำนี่แต่ว่าเจ๊เจ๊ต้องตีไหมข่อย
เดี๋ยวซ้ำนี่
หาสูงขอสิบใบ
อืม
หาสูงเจ้าสิบใบเดี๋ยวเจ้าตีเจ้าตีอันนี้ออก
ตีไปเลย
สี่ตำก็สี่ตำ
กักสี่ต่ำนี่ทั้งเบิดมันสามหมื่น สามหมื่นตัวนี้ตัวนี้สิบใบสามหมื่นหาย
เราซื้อตามมองหนึ่ง
หายกันพอดี
บอมันกักสี่ตำเดี๋ยว
มันมีสี่พันกักเนาะ
เออ
กักสี่ต่ำมันออกสี่ห้าหก
มันออกจากหมื่น
อันนี้ข่อยเสียเสียอันนี้
สามหมื่นให้กัน
สามหมื่นข่อยได้อันนี้ขึ้นสามหมื่นเจ้าไปกักนี่เนาะ
สามหมื่น อืมผู้ที่หายกันหมด
หายกันบ่ได้กันบ่ได้บ่เสีย
โอเค
ข่อยก็เสียทุนข่อยข่อยเสียเต็งสี่ไป
อืม อืม
เอาไหม
เต็งสี่คือเรา
สองสาม
โอ้กูเราสิกวาดใจไปกลัว โลกกระหมองเลย
โดนคักๆอะ สี่ตามเต็งสี่เลยตาตามกัน แต่นี่จังว่ามี
บ่มีดิ
บ่มีหก
มันมีหกเปอร์เซ็นต์ว่าเซ็น ดูเขาให้ในออกงานนะเฮียอยู่
เนี่ยเตรียมอีกแล้ว
เขาต้อง เขาต้องออกเขาต้องออกให้ครบลูก
เอ้ยถึก
เข้าออกมาแท้ข่อยจะเต็งสี่จน สี่กับสี่ต่ำคือเก่าเนี่ย
ๆแต่นี่ก่อนแม่มันเป็นยังไง
ไปใส่
ใส่หมองเก่านี่ละป่ะ
หานี่บ่เอาหรอกอันตราย แต่ว่าหาสูงนี่บิดมาใส่หาสี่นี่ อะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกใบ อันนี้สี่ใบ เต็งหกมา เต็งสาม
หกเอียวจักบาท เอามาใส่สี่เอียวเนี่ย ห้าสี่เอียว
หาสี่เอียวหรือสี่สามเอียว
ว่ากูจะไปแทงสูงหาสี่เอียวหามึงเอ้ย
อืม เป็นบ้าที่เจ้ามัน
อ่ะแทงหกห้าสามให้
หกหาสามมามานี่ใส่สามต่ำ
เอาบัดนี้
สี่มีอยู่ตัวหนึ่ง
จะไผเป็นไผ จะหมูหรือจะจ่า
เอียวแล้วเอียวแล้วเอียวแล้วหาแล้วสาม
อืม กูมันผิดตั้งแต่หัวแรก
ถือข่อยถือต่ำสามเต็งสาม
แทงหาสูงก็แทงหกหาสี่เอียว ก็ถือก็ออกจากสี่ก็ได้หกหาสามจักใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ข่อย ข่อย นี่ดิ สามสี่ใบ
เต็งห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
อย่างนี้
เต็งห้า
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเต็งห้าสิบเจ็ดใบ
อืม
เต็งสาม
สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เต็งสามสิบใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เต็งสาม
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ต่ำเอวนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะอันนี้ต่ำเอว
ตั้งเอียวของกูเลย
ต่ำเอวยี่สิบใบ อันนี้ สามสี่สิบสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสองเดี๋ยว
อันนี้สองหมื่น
หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หนึ่งสองสาม แปด
แปดเอานี่หกห้าสามบ่
อืม
แปดเก้าสิบ
ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
โอเค
มีอันคนถือกันบ่
ไม่ล่ะ
มา
ข่อยเอาเต็งข่อยเต็งหกมาเนาะ บ่มีเนาะ
อืม
เจ๊
อืม ดูสิ
อะไรนะเจ๊
เรียกลูก
<laughs>